เจ้าพ่อหลักเมืองคือหลักใจของคนกำแพงเพชร เป็นที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจมาหลายชั่วอายุคน ผู้ใดลำบากเดือดร้อน ก็จะไปบนบานศาลกล่าว ขอให้เจ้าพ่อช่วยเหลือคุ้มครอง เจ้าพ่อหลักเมืองก็จักช่วยเหลือคุ้มครองทุกครั้ง จะเป็นที่เลื่องลือไปทั่วบ้านทั่วเมือง แม้คนต่างจังหวัดก็มาขอความช่วยเหลือจากเจ้าพ่อหลักเมืองกำแพงเพชร แม้ลำบากไกลแสนไกล ก็ดันด้นกันมาพึ่งบารมีเจ้าพ่อหลักเมือง ซึ่งเป็นเทพคุ้มครองเมืองกำแพงเพชร มาทุกยุคทุกสมัย อันเป็นภูมิปัญญาของคนไทยในสมัยโบราณ ในการสร้างบ้านแปลงเมือง ตามตำนานการสร้างหลักเมืองกำแพงเพชร หรือเมืองของทุกเมือง เล่ากันต่อๆมาว่า ก่อนสร้างหลักเมือง ได้ขุดหลุมกลางใจเมือง เป่าประกาศหาคนชื่ออินจันมั่นคง เมื่อได้แล้ว จึงมาไว้ที่ก้นหลุม และฝังเสาหลักเมืองลงทับร่างทั้งสี่ เพื่อให้เป็นผีเฝ้าหลักเมือง เป็นเทพารักษ์ประจำเมือง เป็นปีศาจคุ้มครองเมือง เป็นประเพณีในการก่อสร้างเมืองทุกเมืองมาโดยตลอด นับว่าทั้งสี่ท่าน คือ อิน จัน มั่น และคง เป็นผู้เสียสละชีวิต เพื่อมาพิทักษ์บ้านเมืองของเรา กลายมาเป็นเจ้าพ่อหลักเมืองในที่สุด เชื่อกันว่าเมืองกำแพงเพชรน่าจะสร้างพร้อมๆกับเมืองสุโขทัย และมีฐานะเป็นเมืองลูกหลวงทางทิศใต้ของสุโขทัย สังเกตได้จากแนวกำแพงสามชั้น ซึ่งเรียกว่าตรีบูรณ์เหมือนสุโขทัย หรือร่วมสมัยกันกับสุโขทัย เจ้าพ่อหลักเมืองกำแพงเพชร สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยสุโขทัย เดิมทำด้วยศิลาแลง รูปกลมยาวประมาณสองเมตร ฝังโผล่ขึ้นดินมาประมาณหนึ่งเมตรเศษ มีรูปเศียรพระรักษ์อยู่บนยอดศิลาแลง เชื่อกันว่าคือเจ้าพ่อหลักเมือง ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองน่าจะร้างเหมือนโบราณสถานทั่วไป พระพุทธเจ้าหลวงเสด็จประพาสต้นกำแพงเพชร ทรงบันทึกไว้ว่า ออกจากวัดไปที่หลักเมือง ซึ่งอยู่มุมท้ายวัดอยู่ระหว่างวัดกับวัง ทรงบันทึกเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ไว้เพียงเท่านี้เอง การบูรณะศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบสอง โดยหลวงมนตรีหรือหวาน สร้างเป็นศาลาทรงไทย ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด มีผู้ลักลอบตัดเศียรเทพรักษ์ไป หลวงปริวัติวรวิจิตร ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร ได้ขอให้นายฉกาจกุลสุ ปั้นเศียรเทพรักษ์ขึ้นใหม่ ด้วยดินจากยอดเขาที่สูงที่สุดของเขาหลวง ดินใจกลางโบสถ์ ดินใจกลางเจดีย์ ทั้งในกำแพงเพชร สุโขทัย ศรีสัชนาลัย พิษณุโลก และตาก มาปั้นเป็นเศียรที่เห็นในปัจจุบัน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นายชวัฒน์สุดลาภา ผู้ว่าราชการจังหวัดในขณะนั้น ได้บูรณะอาคารใหม่ เฉลิมฉลอง เมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ในทุกวันก่อนเวลา สิบเอ็ด นาฬิกา จะมีผู้มาแก้บนเป็นจำนวนมาก เจ้าพ่อหลักเมืองกำแพงเพชร จึงเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนกำแพงเพชร ใครเดือดร้อนเป็นทุกข์ก็มาหา มากราบไหว้ขอพร นับว่าเป็นภูมิปัญญาที่ยิ่งใหญ่ของชาวไทย ในการผ่อนคลายความเดือดร้อน และให้จิตใจคลายความวิตกกังวล นับเป็นจิตวิทยาชั้นสูงที่บรรพบุรุษของเราซ่อนไว้อย่างล้ำค่า น่าภูมิใจ ในความชาญฉลาดของบรรพบุรุษของเรายิ่งนัก เจ้าพ่อหลักเมืองกำแพงเพชร คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของคนกำแพงเพชร เป็นที่เคารพรักสักการบูชามาตลอดหลายร้อยปี เป็นเทพที่คอยดูแลความเป็นอยู่ของชาวกำแพงเพชร คุ้มครองชาวกำแพงเพชรให้ปลอดภัยจากทุกสิ่งไปชั่วนิจนิรันดร์
สวัสดีค่ะ วันนี้รายการโทรทัศน์วัฒนธรรมนะคะดิฉันนางสาวเยาวรักษ์สิงห์สำราญนะคะ พร้อมกับท่านวิทยากรประจำรายการนะคะ ท่านอาจารย์ Santi Apairach ค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้เรามาทำรื้อฟื้นประวัติของศาลหลักเมือง
ครับ
นะคะ ถึงประวัติความเป็นมาแล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากจะให้อาจารย์ช่วยแนะนำนิดนึงนะคะว่าทำไมถึงมีศาลหลักเมือง แล้วศาลหลักเมืองที่กำแพงเนี่ยต่างจากที่อื่นอย่างไรบ้าง
ครับ อยากจะเรียนให้ท่านผู้ชมแล้วก็ฟ้าทราบว่ากำแพงเพชรเป็นเมืองโบราณ
ค่ะ
ก็เลยต้องมีเสาหลักเมืองประจำดูแลบ้านเมืองของเรา
ค่ะ
ในบริเวณที่ศาลหลักเมืองอยู่เนี่ยเป็นบริเวณในในกำแพงเมือง
ค่ะ
ในกำแพงเมืองฟ้าคงทราบว่าการสร้างหลักเมืองนั้น มีวิธีการที่ค่อนข้างพิสดาร
ค่ะ
ทราบไหมฮะ
ทราบค่ะก็จะเป็นการเป่าร้องเจ้าเมืองตามหาคนที่ชื่ออินจันคงมั่นใช่ไหมคะตามราชประเพณี
ครับ อ่าใช่อ่าอินจันมั่นคงเอามารวมกัน
ค่ะทำไมต้องเป็นสี่ชื่อนี้ด้วยอะคะ
ชื่อดี
ชื่อดี
อินคือพระอินทร์
อืม
จันทร์คือพระจันทร์
ค่ะ
เรามีป้อมเจ้าอินทร์
อ๋อป้อมประจัน
มีป้อมเจ้าจันทร์นะฮะในมั่นคือมั่นคง
ค่ะ อืมค่ะ
นะฮะอ่าจันทร์มั่นคงคือ
ค่ะ
เมืองเราจะได้ยิ่งใหญ่และมั่นคง
ค่ะ
เขาตามตำนานว่า คนทั้งสี่เนี่ยเป็นผู้เสียสละ
ค่ะ
มาอยู่เป็นเทวดาเฝ้าหลุม
ค่ะ
มาตาย
ค่ะ
ตายที่ตรงนี้
อ๋อค่ะ
แล้วก็ฝังเสาลงไป
ค่ะ การการเสียชีวิตเนี่ยหมายถึงว่า ตอนที่บางตำราก็บอกว่า คนทั้งสี่คนเนี่ยยังยังยังมีชีวิตอยู่ในขณะที่โดนโยนลงไปในหลุมเนี่ย
ใช่ ถูกต้อง
ทำไมต้องเอ่อยังมีชีวิตอยู่อะคะอาจารย์
อืมก็อาจจะต้องการตามตำนานอาจจะต้องการให้ให้แรงนะฮะ
ให้แรง
ให้แรงให้แรงคือให้ให้วิญญาณแรงนะฮะให้วิญญาณแรงเพื่อจะคุ้มครองบ้านเมืองให้ได้
นะคะ ค่ะ
บางตอนตอนบอกว่าพอโยนลงไปในหลุมเสร็จเนี่ยเอาเสากระแทกลงไปด้วย
อืมเสาเมืองเนี่ยนะคะ
เสาหลักเมืองแทกไปเพื่อเพื่อให้ตาย
ที่เรา ค่ะ
เพื่อให้ตายแล้วก็ เลือดจะกระเด็นขึ้นมา
ค่ะ
กระเซ็นขึ้นมาแล้วก็จะกลายเป็น สิ่งต่างๆออกมานะฮะเป็นงูพิษอะไรลักษณะนี้นะครับซึ่งเป็นความเชื่อของคนโบราณนะไม่ใช่เฉพาะกำแพงเพชรนะฮะเป็นความเชื่อทั่วไปเลยว่าจะสร้างหลักเมืองจะต้องทำอย่างนี้
อืม อืมค่ะ อ๋อค่ะ
ก็จะเป็นเจ้าพ่อหลักเมืองประจำมาตอนนี้
ค่ะ
พอกำแพงเพชรเนี่ย ฟ้าคงทราบว่าเป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่รุ่งเรืองมานานแสนนาน
ใช่ ค่ะถ้าอาจารย์พูดถึงลักษณะที่ผ่านมาแล้วแปดร้อยกว่าปีเนี่ยก็ต้องพูดกล่าวถึงว่าต้นๆของกรุงรัตนเอ้ยของกรุงสุโขทัยเลยใช่ไหมคะ
น่าจะก่อนสุโขทัยด้วยซ้ำ
ถ้าก่อนกรุงสุโขทัยบริเวณแถบนี้ก็น่าจะเป็นลักษณะของเมืองทวารวดี
ฮะ
ในยุคนั้นใช่ไหมคะทวารวดีก็จะมี
ใกล้เคียงใกล้เคียง